สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลิลลี่ก็ได้มากราบไหว้บูชาพ่อปู่ศรีสัตตนาคราชตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะวันนี้ลี่ก็มาหาพ่อปู่มาขอพรทุกคนดูข้างหลังลี่สิคะ เฮ้ย ทุกคนคะ เห็นใครข้างหลังไหมคุ้นๆไหมคะทุกคน
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มายังไงคะ
เหมือนบังเอิญนะ
บังเอิญไหมคะ
จริงๆช่วงนี้มีงานที่นี่บ่อยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ว่ามันไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะวันนี้พ่อปู่ต้องดลบันดาลให้ลี่ได้เจอพี่เออีกวันหนึ่ง
นี่เหมือนกับคุ้นๆเราเพิ่งเจอกันเมื่อ ไม่นานมานี้เอง
ใช่
นะฮะ
ใช่ค่ะพี่เอเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ครับ ช่วงนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะทำรายการ
อืม
ตามรอยนาคราชตามรอยมาสามปีแล้วครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบกว่าเทป
โอ้
ไป หกสิบกว่าที่ไปเจอครูบาอาจารย์มากมายตอนแรกผมก็ ก็เหมือนเริ่มต้นเหมือนลิลลี่แหละเป็นคนเชื่ออะไรยาก
ใช่ไหมคะ
ใช่บอกให้เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อจนกว่าเราจะรู้ด้วยตัวเองสุดท้ายแล้วเนี่ยปาฏิหาริย์มันเกิดเกิดกับชีวิตมากมายเหลือเกินจน อ๋อว่าเชื่อก็ได้ แล้วก็มีครูบาอาจารย์มาบอกมีพระเกจิมาบอกถึง
ค่ะ
ภพภูมิ
ค่ะ
อดีตชาติ บอกอนาคต
ค่ะ
แต่ทำนายอนาคตไว้ดีมากแต่ตอนนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่เราก็มีกำลังใจไงก็ก็คือว่า โอเคเรา เราจะเดินสายนี้ต่อไปด้วยด้วยการรักษา ศีลให้ดีที่สุดทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็
โอ้
เชิดชู เรียกว่าเกียรติของพญานาคที่ คุ้มครองพระพุทธศาสนาจริงๆพญานาคไม่ใช่ไม่ใช่พุทธนะฮะ
โอ้สาธุในบารมี
คือพุทธเนี่ย พยายาม ตีกรอบว่านาคเป็นของพุทธจริงๆนาคเนี่ยมีมาก่อนพุทธกาล
<laughs> ค่ะ
เออตั้งแต่ตั้งแต่เกิดก่อนเกิดวันนะด้วยซ้ำไปเพราะว่าท่านเป็นพลังงานของสิ่งแวดล้อม อยู่ในธรรมชาติ
ดูดูพี่เอพศินเป็นคนที่เชี่ยวชาญ ในเรื่องนี้มากๆเลยแล้วก็
ไม่เชี่ยวชาญครับเป็นเป็นเป็นคนไม่ค่อยรู้
พี่เอพศินนี่เป็น เท่าที่ลี่รู้พี่เอพศินเป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติ อยู่
บ้าง
ใช่ไหมคะ
บ้าง
เรื่องหัวใจของพี่เอตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะดีดีหรือยังคะ
ผมเทให้ลูกชายหมดเลย
เต้ให้ลูกชาย
เพราะลูกชายล็อกล็อกเวลา
โอ้ลูกชายน่ารักมากเลยค่ะ
ล็อกทุกนี่มาถ่ายรายการเขาบอกว่าป๊าป๊ากลับมาไหนฝากกี่โมงมารับหนูที่บ้านปู่เต้ได้นะอะไรเงี้ยคือแบบใช้เวลาเขาอะฮะ
ใช้เวลาแบบว่า เวลาเห็นพี่เออยู่กับลูกชายน่ารักมากๆคือพ่อลูกเหมือนแบบลูกไม้หล่นไม่แต่ไกลต้นเลย
แต่นะ จำไว้ว่าเด็กผู้ชาย เมื่อเมื่อถึงวัยเขาจะมีเพื่อนเขาจะเริ่มมีความรัก เราก็จะเป็นแบบจากโลกโลกเดียวของเขาอะ เขาต้องการเราที่สุดตอนนี้ เราจะกลายเป็นโลกที่สองของเขา เออเราจะเป็นโลกโลกที่
ค่ะ
safe ที่สุดของเขาเมื่อเมื่อเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเราก็จะมีเวลาของเรากลับคืนมา
ค่ะ
ทางเดียวที่เราต้องรักษาคือสุขภาพ
ค่ะโอ้พี่เอทำงานหนักก็ขอให้พี่เอรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้ววันวันนี้ลิลลี่ขอขอบคุณมากๆเลยที่พี่เอมาเข้าร่วมรายการกับหนูลิลลี่โอ้โหขอบคุณพ่อปู่นะคะที่ส่งพี่เอมา
ใช่ฮะ เป็นเกียรติมากๆครับ
มาหาวันนี้
ลิลลี่เป็นเป็นผู้หญิงที่มีความฝันมากมายแล้วก็มีสิ่งที่อยากจะทำมากมายแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตก็ขอให้ลิลลี่ประสบความสำเร็จ
ขอบคุณค่ะ
เร็วที่สุดครับ
ขอบพระคุณค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะพี่เอ ทุกคนคะก็ตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นใหม่ที่ตัวเอง ปรับเปลี่ยนนิสัยสันดานเพื่อเราคอยรักครั้งใหม่เนาะ
คำว่าสันดานไม่ใช่หยาบนะ
นะ
สันดานคือ instinct ที่อยู่ภายในคือตัวเราจริงๆซึ่งเราอยากจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ เราพร้อมจะเปลี่ยนเสมอแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเราชอบอะไร
ใช่ตอนนี้ลี่ต้องบอกเลยว่าลี่ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยสันดานเพื่อรอคอยความรักครั้งใหม่
อืม รู้จักตัวเราก่อนรู้จักสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็ถึงจะรู้จักเขาถึงจะเรียนรู้คนอื่นได้
<laughs> ค่ะ ค่ะโอ้ขอบคุณพี่เอมากๆค่ะแล้วเดี๋ยวเรา
ขอบคุณครับ
จะพาไปทัวร์บริเวณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ศรีสัตตนาคราชวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอสำหรับคำแนะนำแล้วก็คำสอนทุกๆอย่างเลยพี่เอเป็นคนที่เป็นผู้มีพระคุณของลี่นะไม่ว่าจะ
เป็นเกียรติครับ เฮ้ย <coughs> เอาอายเลยนะ
<laughs> อันนี้พูดจริงๆทุกๆโอกาสส่วนมากจะเป็นพี่เอที่หยิบยื่นให้ขอบคุณความเมตตาจากพี่เอค่ะ
อืม ครับ ขอเป็นเกียรติครับ
ครูบาอาจารย์คนหนึ่งค่ะก็ฝากติดตามช่องของลิลลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะทุกคน